โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ หลังจากที่ part ที่แล้วนี่เราไป บ้านบ้านป้าคณะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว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 ตรงนี้นั่งทำอะไรเออลิงเดี๋ยว โอ้โห รู้สึกเขาจะฟินมากเลยนะฮะ โอเคหลังจาก part ที่แล้วที่เราไปบ้านป้าคณะมานะครับ แล้วก็ ป้าคณะนี่ก็นั่งดื่มเหล้าแบบโอ้โห มันมากเลยครับ แบบ มีความสุขครับ แล้วก็ แล้วก็นะฮะ part นี้นะครับเราจะไปกันต่อนะฮะกับภารกิจของแอลใครคือ <laughs> ใครคือแอลอะ โอเค ผมจะบอกว่า map นี้ผมกลับมาดูได้แล้วนะฮะ โอเค L โอเค ขับรถไปดีกว่าฮะเป็นทางที่ง่ายกว่านะครับผม แล้วนี้นี่มาโผล่มาอะไรวะตอนกลางคืนวะเนี่ย ไปแล้วยูฮูเดี๋ยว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  จะไป โอ้ไปทางนี้ฮะ ไปทางนี้ รถมันบังอยู่มองไม่เห็น โอเค เปรนเปรนเปรน อู้เอาเอาดิฟดิฟ เปรนเปรน อ่ะ เปรน โอ้ขับเร็วมากฮะจังหวะนี้ โอ้ เข้าไปเลี้ยวขวาตรงนี้เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวซ้าย เดินหน้าเต็มกำลัง แล้วก็เบรก โอเค เป็นการขับรถที่ ค่อนข้างดี ที่ใช้แค่ค่อนข้างดี โอ้โอ้ โอ้ยขี่ลัดนี่รู้สึกตอนนี้เราน่าจะอยู่แถวแถวชนบทนะฮะ เพราะว่า ทางนี้แบบว่า ห่างไกลความเจริญ โอ้โหแล้ว <laughs> ควันเห็นควันเป็นสีฟ้าแล้ว อาร์ เจ อาร์ เจ เมาหรือเปล่าลูก อาร์ เจ บอกไม่เมานะฮะเอ้ยวันดีพวก รถพวกเดียวกัน อ้าวเอามีมียิงกันเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยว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  ยิงทิ้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเมาส์เป็นไรเมาส์เมาส์เป็นไร โอ้ย แป๊บนึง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 โอ้ย โอ้ ไอ้นี่ก็จริงๆเลยจะยิงอะไรยิงอะไรกับเขาอะไรกับเขามาตรงนู้นทำอะไรตรงนู้นทำอะไรครับทำอะไรทำอะไรครับอยู่ตรงนี้เว้ย ผมว่าเราไปดีกว่า อ๋อไม่อยู่แล้วเว้ย โอ้โหระเบิดเน่าไก่ไปโก้คันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เราพวกเดียวกันเรามาดีมาดี อ้ายมาดีเว้ย มาดีเว้ยมาดีมาดีมาดีไหนอยู่ไหนกันอีก อยู่ไหนกันอีกอยู่ไหนกันอีก ไหนกันอีกอยู่ตรงนี้แล้วไอเนี่ยยืนทำอะไรยืนทำยืนทำยืนทำอะไร ทำอะไร จากพวกสีฟ้ากลายเป็นสีแดงฮะ อ่ะที่โอ้โหแรดแรดแรดทำอะไรแรด อ่ะชี้มาแล้วแรด โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหเราเข้าประตูไปดีกว่าฮะ อยู่กับน้องแรดนี่ไม่ได้ฮะ
Welcome. I am Longinus.
ยินดีต้อนรับ ฉันโลจินัส และแกล่ะ
And you, you are A J.
นาย อาเจใช่ไหม
Welcome to my church,
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่
away from church.
โบสถ์ของฉัน
It sells guns?
Of course, for the meek shall inherit the earth, my friend.
นั่นมันปืนใช่ไหม ใช่แล้ว
All they need are some good guns.
นี่คือสิ่งที่ทั้งโลกต้องการ
Revelation five five is the most
Revelation ห้าห้า
invigorating read.
เป็นที่นิยม เลยนะเนี่ย
And one of the elders saith unto me, Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the seven seals thereof.
โอ้โห แล้วนี่ทำไมฟันฟันหลอน
Uh, It is our Savior.
หน้า เถื่อนมากเลย
It is our Savior returned to us as a lion,
ลองลองจินัส
a warrior.
ลองจินัสหรือลองเจนุสด้วย
So
นะ
I started thinking to myself, when the Son of God is reborn,
โอ้โห แบบว่าเสียงนี่ค่อนข้างเถื่อนทีเดียวฮะ
what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? A lion needs teeth. What gun would Jesus choose?
นายต้องการเลือกปืนอะไรเหรอ
Deuteronomy
นี่เหรอ
thirty-two forty-seven?
ดีเดรมานี่สามสิบสองสี่สิบเจ็ด
For there are no empty words for you,
เดี๋ยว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 
but your very life.
เดี๋ยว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 อย่ายิงอย่ายิง
But maybe
หรือไม่ก็
Revelation
Revolution
nineteen eleven,
สิบเก้าสิบเอ็ด
the discretion of a man
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะไร
deferreth his anger.
ผมอ่านอ่าน
I don't know what you're talking.
อ่านชื่อปืนไม่ค่อยเป็นฮะ
A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture and survived it.
เรา
You need guns to do righteous work, A J.
นาย ต้องการ ไอ้นายต้องการปืน
For every gun
และ
is a Bible.
ปืนทุกปืนเป็นคัมภีร์ไบเบิล
For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies,
แล้ว ก็ รู้สึกเหมือน เขาเขาจะบ้าเหมือนบ้าพวกศาสนานะฮะ
I will give you some of reward. It is the will of God.
และนี่สิ่งที่พระเจ้าต้องการ
Here, this
เข้าใจไหม นี่
is for the first one.
สำหรับนายอันแรก อ้าว
Sabal, what's happening?
สเบาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรากำลังโดนโจมตีเปล่า
Them Forth into all the world and proclaim the gospel
เวรกรรม ปืนนั้นผมมีแล้ว
to the whole of creation.
ลืมบอกไปว่าผมเปลี่ยนปืนนะฮะ เปลี่ยนอาวุธแล้ว เวรกรรม เดี๋ยว ต้องกลับไปหา โอ้ย โอ้โห ต้องกลับไปแล้ว เร็วๆ ไปทางไหน ไปทางนี้ โอเค ลงล่างไปเลยฮะ แล้วนี่เขายังยิงกันไม่เลิก เร็วๆ ไปช่วยหมู่บ้านก่อนกำลังจะโดนโจมตีแล้วฮะ Oh my god my god
I wish you could remember what it was like back then, Andre. Your mother and I,
โอ้ย auto drive เลย
you on her hip. Oh,
เดี๋ยว นั่งแปลงฮะ
those were the days. She was never happier than she was back then, and I should say the same for myself.
มีนับเวลาถอยหลังอย่างนี้ต้องใช่แน่นอนนั่นไง
For our little family, but for Kyrat.
จะ โอ้ย
It wasn't always like this.
ไม่ต้องแล้วขับเองก็ได้ฮะ ขับเองเร็วกว่า มามามาโอ้ โหไอ้นี่
Then it's too late.
ไอ้ นี่มีปัญหาเหรอ
I tried, I really, really did, but
จ๊ะชนเลย
this place is ruinous.
อ๋อ อันนี้ปืน โอเค
Try not to let them drag you down, Andre. Ishwari didn't send you back here for that.
โอ้โอ้ลมหน่อย ลมหน่อย ลมหน่อย พยายามอย่าสู้กลางทางนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลา เสียเวลาด้วยนะฮะ แล้วก็เปลืองกระสุนด้วย <laughs> โอเค แต่เดี๋ยวเราจะได้เปลืองกระสุนกันแล้วแหละ มาเร็ว มาเร็ว ไป ขับรถทางตรงเลยครับผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> ขับอย่าง ขับอย่างดีๆเลยฮะ อุ้ยนั่น อะไร อะไรไฟ โอ้โห มาเร็ว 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 รีโหลดก่อน โอ้ตายแล้ว ตาย ตาย ตาย
I'm here, Sabal. How can I help?
ฉันมานี่แล้วซาเบา
Keep your head down and save whoever you can. I'm not far. I'll be there soon with help.
ฉันอยู่ อ้าว เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค รอก่อนนะประชาชน รอก่อนแป๊บนึง โอ้โห นั่นฮอหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ น่า น่าจะใช่ฮอครับ โอ้โห แล้วหมู่บ้านเราโดนเผาซะอย่างนี้ โดนเผาซะอย่างนี้ ไอ้นี่ก็ยืนทำอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้โห เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะจริงๆ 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 เฮ้ย ใครเห็น ใครเห็น เห็นเหรอจ๊ะ โอ้โห เห็นเหรอจ๊ะ เห็นเหรอจ๊ะ มา โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่อะไร อะไรอะไร ไหน ตรงนี้เห็นอยู่ เห็นอยู่หนึ่งตัว หนึ่งตัวอยู่นี่ ยิงอัดเข้าไป โอ้ย ไม่ตาย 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 ไม่ตายจัดอีกจ้า ไม่ตายจัดอีก ไหน ตรงนู้น อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห ไฟไหม้ เดี๋ยว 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 โอ้ย เอาไฟออกไปก่อน เอาไฟออกไป โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว นั่นไงตัวหนึ่ง เห็นแล้วตัวหนึ่ง มามามาอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหอ่ะนั่นมันประชาชนหรือเปล่าวะเอ้ยนี่มันพวกแดงพวกแดงตายครับ โดนไฟโดนไฟที่พวกตัวเองจุดตาย แต่ว่าอยู่ไหนก็หมดวะ เนี่ยโอ้โหอยู่นี่ นี่อยู่นี่โอ้ยเมาส์มันช้าว่ะ โอ้ยเมาส์ช้าเมาส์ช้า โอ้ย เมาส์ช้าเว้ยเมาส์ช้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงดิวะ อย่าเพิ่งยิงดิวะ โอ้ยเมาส์ช้าเมาส์ช้าครับ เดี๋ยวผมต้องปรับ sensitive เมาส์แล้ว โอเค โอเคฮะกระสุนเหลือน้อยมากครับ อยู่ไหนก็โอ้โหอยู่นู่นไง มาเอาปืนนี้มาใช้ก่อน เห็นเห็นเห็นไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไหนวะไหนวะ เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้พี่ takedown โอ้โห โอ้โหโอ้โห takedown เลยอ้าว เวรกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ อะไรวะเมาส์มันช้า sensitive ช้ามากครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแป๊บ ขออนุญาตปรับ sensitive เมาส์ เมาส์ นี่ไงเมาส์ acceleration คืออะไร นี่ look sensitive โอ้ยโอเค
I'm here, Sabal. How can I help?
โอเค
Damn it! Keep your head down and save whoever you can. I'm not far. I'll be there soon with help.
โอเค อ้าว โอเคต้องทางนี้ทางนี้ โอเค sensitive เยอะดีแล้วฮะ มา มาแล้วมาแล้ว กำลังไปช่วยครับไปช่วยหมู่บ้าน โอ้ย เฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้นี่หว่า ใช่ไหมโอเค อ๋อเนี่ยมันมันต้องมาทางนี้โอเค มา โอเคนี่เราน่าจะเข้าทางข้างหลังหมู่บ้านใช่ไหมนั่นไหนวะใครเห็นวะ ใครว่าใครเห็นวะเมื่อกี้ โอ้โห นี่เผาใครเผาใครเผาใครเอ้า takedown ไม่ได้ takedown ไม่ได้ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเคยิงทิ้งก่อนเลยยิงทิ้งก่อนเลยได้ headshot เลยครับผมมา เอามาอีกรอบเอามาอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวยัง sensitive ไม่ถูกใจ แรงกว่านี้โอเค แต่ว่าไหนวะ นี่มาทำอะไรจ้ามาทำอะไรจ้า ไหนตรงไหนตรงไหนอีกวะ ไหนวะอยู่ข้างบนหรืออยู่นี้อยู่พี่อยู่นี่จ้าพี่อยู่นี่หาใคร ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดมาเหรอเอาระเบิดเอาระเบิดเหรอจ้าโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปจะตายเอาฮะจะตายเอา ไหนวะ อยู่ไหนหมดวะ นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจ้า headshot headshot ไหนอีกตัวนึงวะ ตัวไหนวะนี่ไง นี่เหรอจ๊ะนี่เหรอจ๊ะนี่เหรอจ๊ะ มีดีได้แค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อน แน่โอเค เอ้ย ไม่ใช่ ชอบปืนเก่าเก่ากว่ามาครับผม อันนี้เก็บได้มันเก็บได้เฉพาะ โอ้ย ขึ้นไปเดี๋ยววะ ตรงนี้ยังมีสะเก็ดไฟอยู่เลยฮะโอ้โหไอ้นี่มันตัวโยนระเบิดโยนระเบิด โอ้ย ไหนวะ โอ้ไฟไฟเต็มเลยครับเฮ้ยตรงนู้นเห็นเห็นเห็น โอ้ยเก็บของครับเก็บของ เก็บของมาครับ โอเคเก็บของก่อนเก็บของก่อนกระสุนจะหมด นั่นไงโอ้โห รู้สึกเหมือนว่าจะโดน โดนเมาส์พวกเอ้ยโดนระเบิดพวกเองตายแล้วเฮ้ยตรงนู้นวิ่งไปไหน ไหนวะ ไหนวะไหนวะ นั่นไง ทำทำอะไร ไหนวะ โอ้โหฮอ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  นั่น เวรกรรมแล้วเดี๋ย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 วหนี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  เชียว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวว่าอยู่ไหนมัวฮอมันตามอยู่วะวะ หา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 นั่นไง นั่นไงอ้าฮอทำอะไรฮอทำอะไรทำอะไร ยิงคนขับยิงคนขับ ไม่ล่วงอีก โอ้โหฮอฮอมันมาฮอมันมาส่งฮอมาส่งครับผม เดี๋ยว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 โอ้โอ้ โอ้ แป๊บนึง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  โอ้ย ไหนวะ เห็นไหนบอกวะ นี่ไง โอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา โอเค ตรงนี้รู้สึกจะมีคนนึงนี่ เสียบทิ้งก่อนเลยครับผม นี่พวกใครน่าจะเป็นน่าจะเป็นพวกซาเบลนะเอ้ยไม่ใช่ดิ พวกของเพแกน
I see soldiers heading for the community bunker. That's where we put
ต้องไปช่วยบาดา
Ajay, get her out.
แต่ว่าบาดาบาดาบาดาอยู่ไหนไม่รู้จะไปช่วยจะไปช่วยบาดาโว้ย อย่าวิ่งมาชนผม โอ้ย ไหนวะ นี่จะไปช่วยบาดา จะไปช่วยบาดา โอ้ย ลงก่อน ลงก่อน ไปช่วยบาดาครับ บาดาสำคัญกว่า เข้าทางไหนวะ เข้าทางไหนวะ เฮ้ย นี่ปีนตรงนี้ขึ้นได้ครับ ไปฮะ หาทางไปช่วยบาดาเลยครับ
Bhadra! Bhadra, where are you?
บาดาอยู่ไหน หาได้ไหมวะ ไหนวะ ไหนวะบาดา บาดาอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ อยู่ชั้นล่างครับ น่าอยู่ชั้นล่าง นี่ไงครับ บาดา เจอแล้ว โอ้ย เอาบาดามาก่อน บาดา พี่มาช่วยแล้ว โอ้ย ไปครับ ไอเจที่ประตูไปเลย นั่นแหละ โอเค ทันพอดีครับ เฮ้ย
I'm all right.
ใช่โอเค
The people need to see her. It'll comfort them.
She's just a child, Sabal, and she's terrified.
เขาเป็นเด็กนะซา เบา
Take her home, and then we'll worry about the people.
แล้วแล้วอ๋อ เหมือนเป็นเด็กยังตกใจอยู่เลย ขอบคุณมาก
Okay.
อ้าว
This is what we get for rescuing Ajay.
เด็กมาขอบคุณแล้ว
We hit Paul's house, he slaughters a village.
มันดึงออก ทำไมวะเนี่ย
This isn't on Ajay, it's on me. We can't worry about that now. They took the outpost, and they have hostages.
ซาเบา
Fine. The outpost first. Without it, we're cut off from the others.
อ๋อ โอเค พาหนีไปหมดแล้วฮะ ชิบ อ๋อ แล้วค่ายมาโดน เอ้ย ไม่ใช่ แล้วของเรานี่มันมาโดนยึด ยึดอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ได้แต้ม skill มาว่ะ อัพอะไรดี running reload อันนี้สอง สอง point เลย focus driving อันนี้อะไร Rhino skin อันนี้ เอ่อ อันนี้น่าสนใจฮะ อัพ อัพ skill ที่มันยังพอดูเป็น เป็นผู้เป็นคนมาก่อนค่ะ ไม่ใช่ อย่าเพิ่ง เหมือนกับว่าค่อยๆเจริญเติบโตค่ะ ไม่ต้องอัพ skill ที่เหมือนกับ ก็อะไรที่มันรุนแรงเกินไปอะ อย่างเช่น skill อะไรที่มันดีเกินไป นะ
Brother, we need to talk.
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนกากในตอนแรกนะ ครับเพราะเราจะ
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost.
อันนี้อะไรอ่ะ
So it's up to you to help with the hostages.
อันนี้อ๋อนอน อันนี้บ้าน เราใช่ไหม
I know it's a lot to ask.
โอเค มา ขายของก่อนเลย แล้วก็ เติมกระสุนเนาะ โห ตังค์ก็จะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่มีอาวุธอ่า unlock แล้วครับ unlock แล้วสามารถใส่ได้เลยใช่ไหม โอเค อันนี้ sidearm ผมใช้อันนี้อยู่ฮะ
But they must be rescued before we take back the outpost.
โอเค ครับผม
But Amita said that
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages.
ออก
The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection.
พันผ้าก่อน ไม่มีไซลิงนะ <laughs> ตอนนี้
We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Have you seen my brother?
อ้าว
Has anyone seen my brother? I can't find
อ๋อ ต้องไปที่ ที่ไหนวะ ไปที่ภูเขานะฮะ โอ้โห ภูเขาอยู่โคตรไกลเลย แล้วแมปผมนี้ก็ยังแทบไม่ได้เปิดเลยนะ แบบเปิดมาก็เปิดมาหมูหมาหมายังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่เอง โอเค อยู่บนนู้นนะฮะ โอเค อยู่บนนู้นรู้สึกจะใช้นี้ไปได้นะฮะ โอเค มา แต่จริงผมอยาก up skill วิ่งแล้ววิ่งวิ่งไป reload ไปเด็ดมากกว่านะฮะ โอเค ไป ไปครับผม ยูฮู เพราะว่าแล้วก็ sensitive เมาส์ช้านี่ผมไม่ชอบฮะ เพราะว่าเล่นเกมแบบนี้ sensitive ต้องเร็วครับผม ไม่งั้น เดี๋ยวเล็งอะไรเล็งช้าหมดครับ แล้วก็ตายหลายรอบฮะ โอเค ไป โอ้ยตรงนี้รู้สึกจะมี อ๋อ ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไง ไอ้นี่รู้สึกว่าจะเก็บไปขายได้ครับ แล้วก็ขายได้ราคามากครับ นะฮะ ดอกไม้รู้สึกดอกไม้เป็นอะไรที่ขายได้ แล้วก็น่าจะแพงนะ รู้สึกดอกไม้นะ เพราะว่าผมไปดูของพี่ เอส เค ซี มานะฮะ หรือว่าพี่สกิดอะไรนั่นแหละนะครับ หลายคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เขาซื้อไอ้ที่มันเป็นสวนนะฮะ เออ นั่นแหละ แล้วสวนมันราคาค่อนข้างแพงครับ ผมก็เลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ากาดสองคนเหรอวะ โอเค เดี๋ยวนะ มันอยู่บนไหนวะ อยู่บนนู้นเหรอ ขึ้นไปไงดีวะ อ๋อ โอเค งั้นเราจอดรถก่อนดีกว่าครับ ไป แต่ว่ายังไงนะ ผมว่าผมขอหยุดความสนุกตรงนี้นะฮะ ไว้ ไว้ใน part นี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วเจอกัน part หน้าดีกว่านะครับผม สำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ